สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะอ่าเด็กหญิงบิเดียสวัสดีค่ะทุจ้านนลูกคุณลุงคุณป้าอยู่ตรงโน้นค่ะ
กล้อง
กล้อง <laughs> สวัสดีค่ะสวยๆก็ <laughs> คุณโซเออวันนี้กิฟกับบิเดียก็จะพากันมาทำอาหารเย็นเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ได้ปลาหมึกมาค่ะ นี่หนวดปลาหมึกยักษ์บิเดียดู <laughs> เห็นไหม นี่ค่ะ ได้หนวดปลาหมึกยักษ์อันนี้มาจากไอ ไอตลาดค่ะเขาขายกิโลละสิบสี่ยูโรค่ะ อันนี้ก็สิบกิโลละสิบสี่ยูโรแล้วก็นี่ค่ะปลาหมึกอันนี้ก็สิบสี่ยูโรค่ะเอฟฟันลาตันซิ อันนี้กิฟก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะเอออันนี้กิฟก็จะมาไอ้นี่แหละค่ะทำลวกจิ้มค่ะนี่ ใส่น้ำก่อนค่ะนี่ลวกจิ้มกินกับไอ้นี่เลยค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ น้ำร้อนแล้วก็ใส่ปลาหมึกเลยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็ตะไคร้ค่ะ ดับคาวค่ะกินคาว กินคาว <laughs> นี่ค่ะเออ ต้มไปก่อนค่ะ เพราะว่า น่าจะเหนียวอยู่ค่ะเนาะหนวดใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็จะทำไอ้นี่แหละค่ะไอ้ ไอ้กระเทียมผัดไอ้นี่ค่ะ ผัดปลาหมึกค่ะ ให้น้องบิเดียค่ะ ไม่รู้จะกินหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะตำไอ้นี่ก่อนค่ะกิ๊บจะตำไอ้ น้ำพริก ก่อนค่ะ น้ำน้ำพริกซีฟู้ดค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดจ้ะอันนี้เป็นกระเทียมดองค่ะ ก้านผักชีค่ะ ไอ้รากมันไม่มีหรอกค่ะที่นี่ แล้วก็กระเทียมค่ะเนาะ กระเทียม อันนี้เป็นไก่ทอดของบิเดียค่ะ เออ ไก่ทอด เดี๋ยวเอาไปอุ่นอีกจ้ะ นี่ของโรเบิร์ตอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นมัสมั่นไก่ค่ะนี่เออกิ๊บทำมัสมั่นไก่เพิ่งจะเสร็จค่ะ นี่มัสมั่นอกไก่ใส่มันฝรั่งค่ะ นี่ค่ะแหลกแล้วล่ะค่ะนี่ บิเดียเป็นอะไรคะ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มให้บิเดียก่อนนะคะ เออ แล้วก็ใส่มะนาวก่อนค่ะ หนูจะไปทำอ๋อมาดูมาดูมาหมาค่ะ <laughs> ใกล้เกิน โอ้ย อ่ะเดี๋ยวมาม่าเอาเก้าอี้มาให้ค่ะอ่ะน้องบิเดียอยากจะดูให้มาดูด้วยค่ะ อ่ะ เอาไหมลูกบิเดียไปยืนฝั่งนี้ดีกว่าลูก เออก็ เออยืน
อันนี้
อันนี้น้ำตาล
กับเปล่า
น้ำตาลเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อนค่ะมะนาวก่อน
อันนี้ใส่อันนี้ใส่
อุ้ย เออใส่น้ำจิ้มก่อนทำน้ำจิ้มก่อนลูก ระวังตกเด้อ นั่งลงดีๆลูกนั่งลงดีๆ
ว้าว
ใส่น้ำมะนาวก่อนค่ะ ก็ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ นี่วิเดียเขาเรียกว่า
เราตา
เออ น้ำตาลทรายลูก อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
แบบ
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็คนให้เข้ากันก่อน เออ น้ำลายไหลนะบิเดีย
Wat is dat, Lydia?
Donut.
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เอาบิเดียอย่าเอามาใกล้เดี๋ยวปิ้งวิ่งจะแสบตาเลยลูก ชิมก่อน
Spicy.
Spicy น้ำปลาใส่อีกนิด นึง
Prik, prik.
B.
ว้ายแซ่บแล้วค่ะ
D.
นี่ค่ะเสร็จแล้วน้ำจิ้มของเรา
D. O.
โอ้โอ
D. O.
เลจะโอ้โอ้ no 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 เดี๋ยวกิ๊บจะผัดอันนี้ค่ะ ผัดปลาหมึกใส่กระเทียมให้น้องบิเดียก่อนค่ะ เออ น้ำมันค่ะ นี่ค่ะน้ำมันร้อนแล้วกิ๊บก็ใส่กระเทียมไปเจียวก่อนจ้ะเผื่อโรเบิร์ตกินด้วยค่ะ Misschien je vindt ook lekker deze gerecht ปลาไก่
Ja, ik zie het.
หมดละบิเดีย
Yummy?
ไก่ หมดละทีนี้ หมดแล้วค่ะ กินอร่อยเลยทีนี้บิเดีย
Yummy?
นี่ค่ะทุกคน ผัดจะเสร็จแล้วค่ะ พอดีโรเบิร์ตเขาไปเขานึกว่าเขากดไอ้นี่แล้วค่ะ กดโทรศัพท์จ้ะ ไม่ได้กดวิดีโอ <laughs> จะสุกแล้วค่ะ อันนี้กิ๊บก็ใส่นี่แหละค่ะ หลังจากกระเทียมกิ๊บก็ใส่ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วดำน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ไอ้พริกไทยค่ะ นี่โอ้โอบิเดีย นี่ค่ะปลาหมึกของเราค่ะ กิ๊บก็ต้มไปประมาณสิบห้านาทีนี่แหละค่ะสิบห้าเออแล้วลองดูค่ะ มันจะเหนียวหรือเปล่าค่ะ เพราะว่าปลาหมึกอันนี้กิ๊บก็ไม่เคยซื้อมากินค่ะเนี่ย เออปกติก็อยากจะย่างด้วยแหละค่ะ ต้มแล้วก็ไปย่างเนาะเดี๋ยววันนี้พากันหิวข้าวแล้วจ้ะไหนลองดูสิอืมยังไงเนี่ยเออ ลองฝั่งนี้สิคุดว้าวไหนคะลองชิมหน่อย Even proeven
เบียร์สิ
อืมอืมอืมได้ค่ะอืมอร่อยจ้ะอร่อย
เบียร์
อืม
เบียร์
ถ้าไปย่างยิ่งจะอร่อยจะหอมหอมอร่อยมากบิเดียกรอบค่ะกรอบ ขนาดไม่ได้น็อกน้ำเย็นนะคะเนี่ย อร่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวหั่นก่อนค่ะงั้นบิเดียมาม่าหั่นก่อนลูกนี่ค่ะปลาหมึกหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะน่าทานมากเลยค่ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอร่อยค่ะ อันนี้เป็นหมึกไอ้ผัดกระเทียมของบิเดียจ้ะ <laughs> เดี๋ยวใส่กระเทียมที่เจียวเอาไว้ก่อนค่ะเนาะนี่โรยกระเทียมเจียวลงไปนิดนึงค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นมัสมั่นไก่ของโรเบิร์ตค่ะ อันนี้ก็ร้อนๆเรียบร้อยค่ะ โอเค aan tafel มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะ
น้ำ
เออ Smakelijk eten อ่ะดื่มน้ำก่อนอ่ะ
Smakelijk eten.
อ่าทานเลยค่ะทานเลย
สวัสดีครับ
อืมเด็กหญิงบิเดียก็มีต้มยำปลาเหลือค่ะ จากตอนเที่ยงใช่ไหมคะอ่ากินไปเลยเป็นหวัดค่ะ นี่แหละค่ะ วันนี้ก็มัสมั่นไก่ของโรเบิร์ตจะ <laughs> ลังนี่เถอะเคสเถอะนะ
Mhm.
แล้วก็นี่แหละค่ะ ปลาหมึกลวกน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ <laughs> แล้วก็ไอ้กระเทียมเนี่ยแหละค่ะ ผัดไอ้ปลาหมึก ผัดกระเทียมเขาค่ะ <laughs> ตากล้องลืมกดยุ่งกับลูกด้วยค่ะนะ เบสไม่กินเจ้ะ <laughs> เออกันคือเบอร์เลยเกิดขึ้นได้ทุกอย่างจ้ะเนาะอืม
Lekker soepje.
เอออะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวผัดใหม่ค่ะเออ
ตะบู
น้ำมูกไหลอีกแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาเอาให้เอาบิเดียเอาลงหมดเลย อันนี้ไก่ทอดกระเทียมของบิเดียด้วยค่ะ เดี๋ยวมามาเอานี่ผ้าให้อ่ะอืม อากาศก็เย็นค่ะ ก็เป็นหวัดอีกแล้วค่ะ นี่ป้าป่า misschien vind je lekker อยากให้โรเบิร์ตกิน Heel zacht hoor.
Mhm.
Eén stukje. Heel proberen.
Mhm.
เผื่ออยากเผื่อกินบิเดียเอาไหมอ่ะนี่นี่ อ่ะ
Moet ook saus hebben, hè? Geen saus.
Beter ja.
Scherp of niet?
Nee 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 helemaal niet. อ่ะบิเดียกลัวปลาหมึกเหรอ กลัวทำไม <laughs> กลัวปลาหมึก บ้าง
Kauwgom, Lydia, kauwgom?
อืมกลัวทำไมอืม
ไม่ชอบ
เอาไม่ชอบก็ไม่เอาหรอกเอาครับน้ำอืม Yummy. Deze heel zacht hoor. Kan. Deze gerecht is lekker.
Niet, niet, niet taai.
นี่โรเบิร์ตบอกว่าไม่เหนียวจะไม่เหนียวหรอกค่ะ
Mhm.
นี่แหละค่ะหนวดหมึกค่ะ โอ้โห นี่ <laughs> นี่เสร็จกิ๊บหมดค่ะ
Voor jou.
ไอ้นี้สองกิโลได้มาอย่างละครึ่งกิโลค่ะ
Mhm.
อันนี้ก็ครึ่ง อันนี้ก็ครึ่งจากกิ๊บบอกเขา อย่างละครึ่งกิโล อยากจะกินปลาหมึกผัดกระเทียมมากเลยค่ะ ก็เลยจัดเลยนึกว่าบีเดียจะชอบ บีเดียไม่กินเหรอลูกอ่ะเอานี่ชิ้นเล็กๆก็ได้ลูก ลองชิมดู ชิมดู กิ๊บกลัวน้องบีเดียไม่กินปลาหมึกค่ะ ก็เลยทำไก่ทอดให้ด้วย อืม อร่อยมากจ้ะ แล้วเล็กเหรอ Misschien is ook een gerecht voor jou, weet je niet.
Mhm.
Ik heb nooit gemaakt voor jou.
Nee.
โรเบิร์ตไม่เคยกินหรอกจากกิ๊บไม่เคยทำให้เขากินนี่
Mhm.
Deze seafood heel lekker. อื ม
Nee, ik vind dit prima.
อืม Yummy. อะไรลูกอืมพาดอร่อยจ้ะอร่อย ถ้าได้ย่างหอมๆนี่ เตาถ่านนี่อร่อยเลยจ้ะเนาะแล้วเล็กเหรออร่อยมาก
Water. Water.
เดี๋ยวอืม
Ja, kleine glaasje.
อืม หนูกินอะไรไก่ซดน้ำต้มปลาค่ะ
Lekker soepie?
อันนี้ ต้มปลากาบูเยาจ้ะกาบูอ๋อเดี๋ยว
Lekker soepie? Soepie? <laughs> Soepie?
เอา
<laughs>
เดี๋ยวเด็กไม่กินข้าวจ้ะอย่าเล่นใส่บึใส่เป็นบางใส่เอ็ดนี่
Mhm. Ja, ze eet wel.
Skat, vind je lekker of niet?
De smaak is wel prima, maar...
Nee, vind je niet lekker? Smaakt goed.
Ja, is, is oké. Is prima. Maar de smaak is goed, maar...
รสชาติดีจ้ะโรเบิร์ตบอก Is niet
Ik ben gewend, het is Thai, maar het is niet Thai.
is niet Thai มันไม่ เหนียวค่ะ
Nee, deze niet.
อืม lekker
Nee. Maar je hebt heel veel soorten inktvissen. Mhm.
Eet maar samen gezellig. กินแต่ไก่ทอดจ้ะ อยากมีเพื่อนกินค่ะ ถ้ามีเมนูปลาหมึกนี่กินแต่คนเดียวค่ะ ไม่มีใครแย่ง <laughs> ก็ดีไปอีกอย่างนะ
Beetje saus.
อืมอร่อยมากบีเดียเอ้ย ให้บีเดียอีกชิ้นหนึ่งอะบีเดียไม่กินเลยแต่เอสนี่จะเอสเล่นกิบ
Kip, ben je kip? Heb je al geproefd?
เออเออเออลาบู
มกเลย อืม
En soep?
ไปเล่นหิมะเยอะเป็นหวัดเลยค่ะอืม
อันนี้
เอาอะไรลูกน้ำ
เอานะ
วันนี้ก็ลมแรงมากค่ะข้างนอกเนาะลมแรงทั้งวันเลยเนาะ Harde wind vandaag buiten.
Ja.
เดี๋ยวก็ลมเดี๋ยวก็หิมะจ้ะ
Vanmorgen ook een kleine kettingbotsing.
เยอะว่า
Drie auto's, net Leeuwarden uit.
โอ
Ik moet er omheen.
้ โรเบิร์ตบอกว่ารถชนกันสามคันเลยจ้ะเมื่อเช้า Harde wind เนาะ
Ja, ik weet niet, niet goed gekeken. Te dicht op elkaar, denk ik.
แกบอกว่าน่าจะมองไม่เห็นกันค่ะมองไม่ดีโอ้ยแสบหลาย <laughs> บีเดียอยากกินไหมกินไหมเนี่ยเอามาเคี้ยวไม่ได้หรอมาแล้วมากิน
ดิ
สำหรับบีเดียมันเหนียวอยู่หรอกมันกินไม่ได้อะเดี๋ยวโตค่อยกินกินไก่ปะมัสมั่นเล็กก็หมด
Heerlijk, ja. Niet scherp deze.
นี่
Hm.
เกาะไทยจ้ะกิ๊บใช้เอพริกแกงของเกาะไทยมันไม่เผ็ดอร่อยอยู่เนาะเล็กเหรอ
Mhm.
กิน
Spiced orange.
สไป orange
Deze.
โอ้เอาไหมลูกเอา orange กับป้าป่าไหมน้ำส้มบิเดียน้ำส้มเดี๋ยวซื้อมาจ้ะเดี๋ยวกิ๊บจะไปซื้อมาไอ้นี่อีกมาลาบ <laughs> ลาบหนวดหมึก
Ja.
อืมเฮ้ยเล็กก่อน
Ja.
Ah.
Ja.
Oh, beetje een slokje.
กิโลละสิบสี่ยูโรอืม
Ja.
กิโลละสิบสี่ยูโรเกือบห้าร้อยหรือเปล่าคะห้าร้อย
Wil je proeven?
เป็นไง What?
Wil je proeven?
เอาเลย อืมเฮ้เล็กอะอืมเอาป่ะป่ะอย่าเล็กอะมาได้เสร็จเล็กเลยเนี่ย
Mhm.
ผัดปลาหมึกอร่อยมาก
Die, die hebben we.
Ja, even een pauze, Lydia. Niet alles in één keer opdrinken.
กินข้าวก่อนอืม
Ook eten.
นั่น
Soep.
ซุปก่อนลูก
Ja.
นั่นเห็นเห็นอันนี้แล้วก็ไม่อยากจะกินข้าวแล้วอ้าวมาม่าให้ซุปกินเดี๋ยวค่อยดื่มน้ำลูกเดี๋ยวค่อยดื่มนั่น Papa ดื่มหมดเลย opdrinken Anders hij eet ook niet hoor.
Ja.
Ja, delen delen ของเด็กชอบเนาะน้ำส้มไหมอืมมันหวานเนาะพี่เดียว
Sap. Sap, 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 sap.
แซ่บแล้วมันหวาน <laughs> ตัดไม่ขาดค่ะอู้น้ำจิ้มก็แซ่บหลายจ้ะ
Zo, even pauze, Lydia.
Ah, dat boek.
หืม
Oh.
เอาไก่อีกไหมอืมหยิบเลยลูกครับปลากินหน่อยปลาหน่อยค่ะปลากระบูเยานะปลามาจากทะเลนะเนี่ย
Lekker slurpen.
Kali.
ปลามาจากทะเลเออ
Papa pra.
ปลาปะปะ
Papa klaar.
ปลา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 ปะปะ
Kom die
หืม
vis. Kom een vis. En op water.
ปลามาจากน้ำจะบีเดีย บอก
En waar smaakt die naar?
Dit is taai een beetje.
Oh, die moet je met die, die moet, die moet met die eten, of niet?
Maar is nog lekker. Ja, is heel scherp.
Nou,
Beter deze voor jou.
lekker, lekker. Oh.
ถ้าเป็นโรเบิร์ตจะบอกว่าเหนียวค่ะ แต่ว่าสำหรับกิ๊บไม่เหนียวค่ะเนี่ยอืมมันกำลังกรุบกรับกรุบกรับ
Jammer.
อันนี้มันนุ่มเลยแหละค่ะ
Noem.
อืม Heel zacht.
Noem is zacht.
Kom dan eens.
Dit is lekker. Maar je kan ook proberen als je wil, maar voor mij.
Mhm.
Voor jou is het taai.
Wil je nog, wil je nog wat? Nee.
นี่ โอ้ยเป็ดน้ำจิ้มค่ะ อะไรน้องเดีย
Ja, die,
ขออภัยค่ะน้ำจิ้มเผ็ด
deze.
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยค่ะ
Bied je nog een beetje? Ja.
อืม
Op is op.
ผัก
Limonade.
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 แล้วก็
Lemonade.
อ๋อก็ไก่จะหมดแล้ว
Eet bij jou kip?
Ja.
Goed zo. Lekker.
ไม่กินข้าวเลย
Kijk.
ดึงออกลูกดึงออก
Ah,
ดึงออก ดึง
no.
ดึง ดึงทำยังไง ดึง หมายถึงยังไง ดึง ดึงหมายถึงยังไงลูก ให้มาม่าทำให้ไหม
ไม่ชอบ
เอาไม่ชอบ <laughs> นิดเลย เฮ้ย เฮ้ย
Oh!
ทำอะไรไปเดียว
Lydia, wij zitten te eten.
ปล่อยลมอีกแล้วค่ะ ไอ้คุณลุงคุณป้าหน่อยดูเต็มเลย <laughs> โอ้ยขออภัยด้วยค่ะ เด็กน้อยจ้ะเนาะ ไร้เดียงสาค่ะ <laughs> กุศลอืมหนวดหมึกจ้ะอืมคำนี้เลยค่ะคนนี้แซ่บค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะลูก บ๊ายบายทุจ้าคุโซจุ๊บ <laughs> เลย